เสร็จแล้วหนึ่งก็ขึ้นไปบนไปบน เอ่อศาลาเนาะที่ครูบาท่านอยู่ ทีเนี้ย ก็ไปเห็นรูปปั้นยายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆหนึ่งก็เลยถามว่าหลวงลุงผู้ใดนี่มานั่งอยู่พี่เนี่ยผู้ใดนี่คือว่าหนึ่งอ่ะไม่ใช่คนอีสานแต่หนึ่งจะพูดอีสานได้เนื่องจากว่าเดี๋ยวหนึ่งลงเลขเอ่อเลขบัญชีครูบาให้นะคะสักครู่นะเดี๋ยวลงให้เลยก็ได้ค่ะ หนึ่งอ่ะก็เลยถามว่าผู้ใดนี่คือคือเอามานั่งจังซี่สันว่าก็คือว่าอันเห็นน่ะเห็นเห็นแกมานั่งอยู่ก็เลยว่าเอาทำไมครูบาครูบาเอามาจากไหนเนี่ย ครูบามาจากไหนทำไมมานั่งอยู่นี่ ครูบาก็เลยบอกว่าอ๋อยาย ยาย เอ่อพอดีว่ามีพระมีพระมีญาติโยมอ่ะเขาเขามาที่วัดแล้วเขาฝัน แล้วเขาฝันนะคะเออแป๊บนึงนะ อ่ะลงเลขบัญชีครูบาให้แล้วนะคะทีเนี้ยเขาฝันเขาก็ฝันเห็นเห็นยายอยู่ที่นั่นแล้วเมื่อวานนะหนึ่งก็เออลุงก็ยังเล่าเรื่องความฝันอะไรให้หนึ่งฟังยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่แต่ทีเนี้ยหนึ่งก็นั่งอยู่ปุ๊บแล้วหนึ่งก็เลยบอกกับแกว่า พอทำเลขขันน้ำมนต์อะไรเสร็จแล้วเนาะเอ่อปลุกเสกอะไรเสร็จแล้วอะ ทำเลขขันน้ำมนต์เสร็จแล้วหนึ่งก็มานั่งอยู่ตรงหน้าแกแล้วหนึ่งก็พูดว่ายาย เอ่ออยากมีบ้านใช่ไหม เดี๋ยวยายให้หนูถูกหวยวันนี้นะเดี๋ยวหนูอ่ะจะทำบ้านให้ยาย ยายให้หนูถูกหวยวันนี้นะถูกหวยฮานอยก็ได้หวยลาวก็ได้ เลขขันน้ำมนต์นี่แหละเดี๋ยวหนูจะทำบ้านให้ยายหนูว่าพูดแบบนี้หนูเป็นคนที่ปากพร่อยหนูเป็นคนชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วทีนี้หนูก็เลย กลับมาปุ๊บ ฮานอยพิเศษออกเลขขันน้ำมนต์ ห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดหกสามตัวตรงๆ พอหนึ่งบอกแล้วหนึ่งก็เลยบอกยายว่ายายขอหวยลาวด้วย หวยลาวเนี่ยหนูฟันที่หกหนูขอหวยลาวด้วย ถ้าหวยลาวเข้าเนี่ยเดี๋ยวหนูโอนตังให้ครูบาทำศาลาให้ยายเลย หวยลาวออกหกเก้าตรงๆเลย แล้วหนึ่งก็เลยบอกว่าหนึ่งจะไปสร้างศาลาให้ยาย ทีเนี้ยการสร้างศาลาให้ยายน่ะงบประมาณสามหมื่นกว่าบาท หนึ่งอาจจะจ่ายเองทั้งหมดแต่พอศาลาเฉพาะศาลาและและบ้านแกอย่างเดียวอะคือคือสามหมื่นกว่า แต่จะมีของตกแต่งและบริวารด้านใน หนึ่งก็เลยบอกกับยายว่า เมื่อคืนเนาะจะนอนนี่เดี๋ยวกูขนลุกอีกแล้วอะ
นี่ บอกยายว่าอะไรพูดไปเลย
เดี๋ยวไอ้ไม่กล้ามานอน บอกยายว่าเมื่อคืนจะนอนหนูก็เลยบอกยายว่ายาย งวดเนี้ยนะยายช่วยหนูทีถ้างวดเนี้ยเลขขันน้ำมนต์ครูบาเนี่ย มารัฐบาลไทย หนูเนี่ยจะให้คนเนี่ยเอาของมาถวายให้ยายแบบเหมือนจะบอกให้คนมากราบไหว้ยายมาเอาของมาถวายให้ยายว่ายายเนี่ยเป็นเจ้าที่อยู่ที่นี่แล้วก็จะเออแล้วก็จะหาบริวารมาให้แล้วหนูว่าจะซื้อทองให้ยายใส่พร้อมกับถวายเงินทำบุญที่วัด เมื่อคืน อีดาคนหัวลุกแป๊บนึง ไม่เพิ่งคนหัวลุกอะ อย่าเพิ่งอะ ลูกค้าหนูจะร้องไห้หนูกลัวมากหนูกลัวจริงๆนะเนี่ยหนูกลัวเลยใจเต้นแรงมาก
กลัวแต่ก็ชอบ
กลัวแต่ก็ชอบแต่ก็กลัวนะ
เอ้า
หนูนอน <laughs> หนูนอนอยู่แล้วบ้านหนูอะชั้นสองก็จะมีห้องนอนหนูแค่ห้องเดียว บ้านหนูเป็นบ้านบ้านบ้านสองชั้น แต่ชั้นสองเนี่ยทั้งชั้นเลยอะจะเป็นห้องนอนหนูห้องเดียวเป็นห้องใหญ่เลย หนูก็นอนอยู่ในฝันแต่หนูนอนอยู่กับแฟน หนูจะบอกว่า น่าจะประมาณตีสามจะตีสี่ หนูได้ยินหนูอะพูดก่อนจะนอนแต่ตีสามตีสี่อะหนูได้ยินเสียงคนแก่กระซิบหูอะ อุ๊ยดอกยามึงดูขนลุกสิ
คิดว่า โอ๊ย โอ๊ยทำไมคนลุกอย่างนั้น
อี ลูกค้าหนูขนลุก น้ำตาจะไหลหนูอุ้ยน่ะหนูหนูจะร้องไห้หนูกลัวเมื่อคืนน่ะหนูกลัวแต่หนูอะ หนูพูดไม่ได้หนูกลัว หนูได้ยินเสียงคนแก่มากระซิบหู เขาบอกกับหนูว่าพูดอะไรไว้เป็นภาษาอีสานอะ เหมือนประมาณว่าว่าอีหยังไว้ก็ให้จือแน่จือแน่ก็คือว่าพูดอะไรไว้อะจำให้ได้ด้วยนะ เป็นเสียงคนแก่เลยอาร์มแล้วกูนอนกอดกอดกับหนูนอนกอดกับผัวหนูอยู่อะหนูนอนในแขนผัวหนูเป็นคนที่นอนติดหนูเป็นคนติดผัวมากหนูนอนในแขนสามีอะแล้วก็นอนกอดเขาอยู่อะแล้วคนคนแก่เหมือนก้มตัวลงมาแล้วพูดข้างหูแล้วทั้งที่กูนอนกอดลุงอยู่อะมึงตีสามกว่าๆมึงรู้ไหมกูไม่รู้หรอกว่ากี่โมงกูมารู้ตอนที่ว่ากูกลัวกูก็เลยแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกูก็นอนเล่นโทรศัพท์กูไม่หลับเลยกูไม่กล้าหลับกูมานอนหลับได้ทีตอนประมาณจะหกโมงแล้วอะ
โอ๊ย
คือนอนไม่หลับแล้วได้ยินเสียงคนคือเขาว่าเหมือนเขาก้มลงมาแล้วเขาเอามือด้วยนะเหมือนมือป้องปากอะ
กระซิบบอก
แล้วก็พูดที่หูอะ ว่าวิยังไว้น่ะจื้อให้ได้แน่จื้อแน่หรือว่าจื้อให้ได้แน่นี่แหละแต่เป็นภาษาอีสานเลยข้างหูอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่กล้าหันไปแล้วเราก็แบบเหมือนเขาเหมือนเขาก็แบบเหมือนเขาก้มมาพูดแล้วเขาก็ลุกขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วดูดิแล้วดูขากู
คนลุก
ลูกค้าเดี๋ยวจะหาว่าตอแหล ดูขนขาหนู ดูขนขาหนู ดูขนขา ขนลุก ขนลุกอะหนูขนขาลุก คือ หนูอะเป็นคนที่เวลาหนูหนูจะหนูพูดกับกับแอดมินจะมีทีมงานที่ไปกับหนูอะเขาจะสนิทเอ่อเนี่ยนั่งอยู่นี่แหละอีอาร์มันสนิทกับหนูหนูก็พูดกับอาร์มว่าทุกครั้งที่บอสมาไหว้ครูบาบอสกลับไปบอสจะได้โชคตลอดบอสไม่เคยกลับไปแล้วบอสไม่ได้โชคเลย ทีเนี้ย อาร์มก็บอกว่าโอ้ยสงสัยเลขขันน้ำมนต์จะมาแน่ๆเลยบอสเออก็คุยกันแล้วเรื่องเลขขันน้ำมนต์เห็นขนขาตั้งเลยใช่หนึ่งอะขนขาลุกขนลุกเลยคือ หนึ่งอะเป็นคนที่เวลากลับมาแล้วแล้วครูบาเล่าอะไรให้ฟังอะ หนึ่งก็จะจำใส่หัวแล้วก็แล้วก็เอามาขอ แล้วทีเนี้ยหนึ่งก็เลยไม่รู้ไม่เคยเห็นเจ้าที่ไม่เคยเห็นเจ้าที่ที่วัด แต่ครูบาบอกว่ายายอะคือเจ้าที่ที่วัดยายอะเป็นเจ้าที่ที่วัดเป็นพระภูมิเป็นภูมิที่วัด เอ่อไม่มีตายายอยู่กับทหารสองคน มีทหารผู้ชายสององค์อ่ะเป็นองครักษ์ของยาย ยายอ่ะชื่อยายสีอ่อน ยายอ่อนสียายสีอ่อนนี่แหละเออยายอ่อนสี เออทีเนี้ยหนูก็เลย หนูก็เลยแบบเห็นยายอ่ะแล้วเมื่อวานเนี้ยทีมงานที่ไปด้วยกันพี่นิกกับพี่พี่แป๊กกับพี่พี่นิพี่พี่พี่แป๊กกับพี่โบ พี่แป๊กกับพี่โบเป็นเป็นเป็นคนขับรถของหนูเป็นพี่ชายเป็นคนขับรถด้วยกันเนี่ยอยู่ในในบริษัทเขาหันไปหายายแล้วเขาเห็นยายหันหน้าไปหาเขาแล้วยิ้มให้ ซึ่งหนึ่งบอกเลยว่ายายแบบยายแรงมากหนึ่งพูดเลยว่าหนึ่งรู้สึกเลยว่ายายแรงมากเพราะหนึ่งไปลูบแกไปจับแกอะแล้วความรู้สึกที่ลูบจับอะมันต้องเย็นใช่ไหมแต่มันไม่เย็นอะมันอุ่นอะมันอุ่นไม่ใช่ร้อนนะแต่คือมันอุ่นอุ่นเหมือนผิวหนังเหมือนเหมือนเหมือนคนอะเหมือนเราจับคนอะ
ปกติหินอะไรพวกนี้มันจะเย็น
เออหินพวกนี้จะเย็นมันเป็นรูปปั้นเลยนะคือเป็นรูปปั้นสูงประมาณเนี้ยสูงประมาณเนี้ยพี่ หนูก็ลูบ ลูบจับ <laughs> โอ๊ยพอกลับมาปุ๊บเอาซะหน่อยยาย ขันมือนี่ถึงถึกเลขนั่นสิไปเฮ็ดอันสิไปหาบริวารให้อยู่
อืม
อืมสิให้คนเอาของไปเฮ็ดบุญเอาของไปถวายอยู่หั่นล่ะ ไปบอกเบิ่งว่ายายนั้นอยู่หม่องนี้จังซี่เนาะก็แบบ ยายแบบเอาเอาช่วยหนูหน่อยอะไรเงี้ยก็คือพูดไปปุ๊บไม่คิดอะไรเลย นอนไป ประมาณตีสามกว่าๆก่อนหน้านั้นนะเหมือนได้ยินเสียงแต่น้องอ่ะน้องอะนอนอยู่ข้างล่าง น้องอะนอนอยู่ข้างล่างนอนนอนอยู่ใต้เตียงน้องไอ้หนึ่งก็คิดว่าน้องน้องชายอะมันขยับตัว แต่แต่หลักแต่พอแบบ กึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนหนึ่งจะลืมตาขึ้นมาแบบเนี้ยใจอะปวดฉี่อยากจะไปฉี่แต่ไม่กล้าไปฉี่เพราะว่าเจอยายมากระซิบข้างหูก่อนมันเลยไม่กล้าลุกไปหนึ่งไม่ใช่แค่ไม่กล้าลุกไปหนึ่งไม่กล้าแม้กระทั่งจะหันหน้ากลับไปข้างหลังเพราะหนึ่งนอนตะแคงแล้วกอดแฟนอยู่อย่างนี้แล้วแกก็ลงมากระซิบข้างหูอะ แล้วเหมือนเอามือป้องปากแล้วก็กระซิบข้างหูหนึ่งก็เลยแบบ ไม่กล้า ไม่กล้าอะไรต่อ เออยายอ่อนสีนั่นแหละเอ้ยจำหนูว่าขนลุกแล้วถ้าหนูหนูกลัวอะไรหนูขนลุกอะไรหนูจะเบลอหนูจะเบลอประสาทหนูไปหมดเลย หนูได้ยินแกมาพูดใส่หูหนูหนูก็เลยคิดว่างวดนี้น่าจะมาบน น่าจะมาบน เนาะจริงๆทำหุ่นยายให้บูชาน่าจะไม่ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วหนูอยากให้กราบกราบแกมากกว่าถ้าให้ทำหุ่นยายให้บูชาหนูหนูว่าไม่ควร ไม่ควรเนาะเพราะว่ายายท่านเป็นภูมิเจ้าที่หนึ่งอะ งวดนี้หนึ่งหนึ่งคิดว่ารัฐบาลไทย เลขขันน้ำมนต์น่าจะมารัฐบาลไทยที่บนใครที่งบน้อยซื้อแค่เลขขันน้ำมนต์ ใครงบน้อยเงินน้อยให้ซื้อที่เลขขันน้ำมนต์เลขขันน้ำมนต์หนึ่งเห็นเป็นห้าหกเจ็ดหรือห้าเก้าเจ็ด หนึ่งเห็นนะเป็นห้าหกเจ็ดหรือห้าเก้าเจ็ดแต่หนึ่งคิดว่าห้าชัดมากงวดนี้คือห้าชัด รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งคิดว่ามีห้าแน่นอน หนึ่งเห็นห้าหกเจ็ดไม่ก็ห้าเก้าเจ็ดที่หนึ่งเห็นนะห้า หกเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดที่หนึ่งเห็นแต่หนึ่งไม่รู้คนอื่นเห็นเป็นอะไรแต่หนึ่งชอบห้าหกเจ็ดห้าเก้าเจ็ดแต่ถามว่าห้าหกเจ็ดชอบไหมชอบห้าเก้าเจ็ดมากกว่า ชอบห้าเก้าเจ็ดมากกว่า และคิดว่ารัฐบาลไทยงวดนี้น่าจะมาที่ห้าใครนะคะมีรูปของยายไหมคะอยากเห็นมีค่ะ ไม่ใช่รูปธรรมดารูปปั้นเลยแหละค่ะปั้นแบบปั้นโตบักเลโตโตบักไงนึงแหม อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่คือคุณยาย นี่ค่ะคุณยาย นี่คือคุณยายค่ะ อ่ะใครอยากเห็นคุณยายเนี่ยคุณยาย นี่คือคุณยายอ่อนศรี นี่คือคุณยายอ่อนศรีคุณยายสวยมาก แล้วคุณยายคุณยายสวยอ่ะ
เอาแล้วรูปปั้นนี้มันไปอยู่
คุณยายสวยมาก
อยู่นานแล้วเหรอ รูปปั้นไม่ได้อยู่นาน
ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งมารอนะคะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดหนึ่งมารอค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะวนให้ใหม่ เมาส์มอยร้อยแปดไปแล้วอันนี้คือคุณยายคุณยายสวยมากสวยมากหนึ่งสวยจริงๆพี่คุณยายสวยมากหนูพูดเลยเนี่ยคือคุณยาย คุณยายสวยมากค่ะเนี่ยคือคุณยาย งามแฮงค่ะงามอีหลีแล้วอัน เหมือนแกจะเป็นคนแบบแกน่าจะเป็นคนที่ใจดีอ่ะหนึ่งฟังจากน้ำเสียงคำพูดแกพูดแบบนิ่มๆเสียงนิ่มๆยายอ่อนศรีสวยจริงๆ